สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคครับมาดูพี่ชิลิเล่นยามาโตะกันบ้างดีกว่านะครับผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปโปรเจกต์เรือ โฟร์ อี นั่นเองนะผมก็จะเอาสมาชิกเรือ โฟร์ อี ที่พี่ชิลลี่เนี่ยเป็นกัปตันอยู่นะผมและผมเนี่ยก็อยู่ในเรือนี้ด้วยนะโปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะเอาตัวละครสุดโหดของแต่ละคนในเรือนะผมมาลงคลิปให้ทุกคนดูนั่นเองนะฮะก็รอติดตามกันได้เลยนะผมก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปสมาชิกในเรือคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะผมมีคลิปคุณสโบถาที่เล่นอีโซผมแล้วก็มีคุณอโรมาที่เล่นหนวดขาวนั่นเองนะสามารถไปดูได้เลยนะผมก็โอเคมาดูเกมแรกของพี่ชิลลี่กันดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงนะเหมือนว่าพี่เขาเนี่ยจะหยิบมาเป็นยามาโตะคู่กับอาคาอินุนั่นเองนะผมก็มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะฮะ ก็เหมือนจะมีคลิปหนึ่งที่เขาเจอยูทูบเบอร์ด้วยนะผมแต่ว่าน่าจะเป็นเกมที่สองนั่นเองนะไม่น่าใช่เกมแรกนะ โอเคมาลุยกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็น rank SS นะผมโอ้โหเหรียญน่าจะเป็นอ่าสามโบอานะ แล้วก็ boost สองเรียบร้อยแน่นอนอยู่แล้วนะผม โอเคมาดู step พี่เขานะผมว่าจะโหดขนาดไหนนะผมโอเคเดี๋ยวรอเกมเริ่มก่อนผมมาดูฝั่งนู้นกันบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างนะอุ้ยมีคนส่งหัวใจมาด้วยนะผมอาจจะจำพี่เขาได้ก็ได้นะอาจจะเป็น เอฟ ซี ก็ได้นะผมเป็นยามาโตะเหมือนกันนะแล้วก็มีซันจิด้วยนะผมโอเด้งแล้วก็แฟรงกี้นะฮะ โอเคเปิดมาก็เดินคู่กับโอเด้งไปเลยนะผม ดึงธงสองก่อนไหมไม่ดึงนั้นจะไปดูธงกลางก่อนนั่นเองนะฮะ อ๋อเหมือนจะไปแอบไปรอหลอยธงเขาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฮะมาง้าง skill รอฟาดไปยามาโตะโดนไปครึ่งหลอดนะผม โอเคตอนนี้ก็เหมือนโอเด้งจะแอบไปหลอยธงศัตรูอยู่นะฮะจังหวะนี้ก็อืมได้ไปหนึ่ง kill นะผมยามาโตะมันเผลอนะฮะ โอเคเราก็ดึงธงกลางมาก่อนผมจังหวะนี้ สามต่อสองนะแฟรงกี้กำลังดึงธงอยู่ฮะยังไงยังไง ขัดได้นะผมขัดทันพอดีแล้วก็ง้างง้างง้างรออืมแต่ว่าไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมเคาน์เตอร์ไม่โดนนะ โอเค ยังไงอะแฟรงกี้ปล่อยเพื่อนจัดการไปฮะตอนนี้แล้วก็นี่ไงล่ะพุ่งมาแล้วเตรียมจะยึดธงหน้าด่านศัตรูนะฮะแต่ว่ามีโคบี้มาขัดไว้ก่อนนะผมแล้วก็อุ้ยมีโอเด้งมาช่วยนะผม ยังไงจะได้ไหมธงนี้โคบี้ยังไงเอ้ย perfect dodge ไปหนึ่งที นี่ไงนี่ไงตีโคบี้หายไปแล้วตอนนี้ อ่าตอนนี้เหมือนจะโดนลุมสามต่อหนึ่งนะผมโอ้ยโอเด้งเราด้วยนะโอเด้งตายไปแล้วนะผมตอนนี้พี่เขาก็แอบมาหลอยธงนี้ไว้ก่อนนะฮะเหมือนธงกลางจะโดนศัตรูดึงอยู่นะผมเพื่อนไปไหนหมดไม่รู้เหมือนกันนะ ลูฟี่มาอย่างนี้เขาง้างรอแล้วฮะแล้วก็ฟาดไว้หนึ่งทีโอ้ยโดนไหมไม่โดนนะผมนิดเดียว ลูฟี่ไปไหนเอ้ยเนี่ยหลบนี่ไงโอ้โหแรงจ้าดแรงจ้าด โอเคตอนนี้ก็มาดึงธงกลางแล้วเพื่อนเพื่อนเริ่มทยอยกลับมากันแล้วนะผม สี่ต่อหนึ่งแล้วนะเหลือแค่ธงหน้าด่านศัตรูเท่านั้นนะ ยามาโตะยามาโตะเหรอยามาโตะอ่านี่ขัดไม่ได้อยู่แล้ว ก็รอจังหวะก่อนนะผมจังหวะนี้นี่ไงเอ้ย เอ่อลองเชิงกันอยู่นะอุ้ยแต่โดนเคาน์เตอร์ยามาโตะพอดีผมแต่ไม่เจ็บไม่คันเลยนะ แล้วก็นี่ไงนะ ซันจิโดนไปนะผม ยิงเลือดน้อยๆอยู่นะผม โอเคหนวดขาวสวยมากครับจังหวะนี้ยามาโตะก็ยังป้วนเปี้ยนธงกลางเราอยู่นะ อ่าอุ้ยซิ่งไปนู่นแล้วยังไงตามไหมอู้แต่ว่าอู้ตีแรงมากนะครับผมน่าจะติดบูทพอดีหรือเปล่าเนี่ย โอเคยามาโตะลงไปข้างล่างแล้วไม่น่ารอดแล้วดูทรงเรียบร้อยนะครับผม โอเคจังหวะนี้เหมือนจะคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัดอยู่นะครับผมแต่ว่ามีลูฟี่มาจังหวะนี้ยังไงเอ้ยโดนไปเกือบตายนะผมเหลืออีกนิดเดียวนะ เคนเหมือนจะรอจังหวะ ลูฟี่เอ่อรอเคาน์เตอร์น่าจะรอเคาน์เตอร์อยู่นะผมยังไงลูฟี่เอาพลาดแล้วอุ้ยแต่ว่าไม่โดน มันปกผมเสียดายผมถ้าเป็นตัวอื่นนี่ตายไปแล้วเนี่ยโอ้ยแต่ว่าอุ้ยยังไม่ตายนะผม โดนลูฟี่ไปครึ่งหลอดนะแต่ไม่เป็นไรเลยนะ นี่ไงลูฟี่ตายเรียบร้อยนะผมคุมธงกลางอยู่ก็เอาอยู่แล้วผมอุ้ยธงนี้เหลือน้อยมากก็ดึงเลยละกันนะผมสวยมากฮะ จังหวะนี้ยังไงฮะธงกลางเหมือนจะเยอะมากเลยผมแต่ว่าน่าจะเอาอยู่อยู่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะแมตช์นี้ก็ง้างมาขัดยามาโตะฝั่งนู้นเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนนะผมเรียบร้อยผมชนะไปนะผมเกมแรกนะสุดยอดมากเลยนะผม น่าจะได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะ ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าอ่าสุดยอดแล้วผมมาดูเกมที่สองกันบ้างผมเกมนี้เห็นพี่เขาบอกน่าจะเจอยูทูบเบอร์นะฮะ ก็นี่ฮะน่าจะเป็นอ่าคนที่อยู่ทีมเดียวกับเรานะผม อ่าคนนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะมี sub ประมาณ เจ็ดพัน sub เลยผมยูทูบเบอร์ต่างชาตินั่นเองนะคนนี้เหมือนว่าเขาเนี่ยจะหยิบเปโลสเปโลมาด้วยนะผมแล้วก็มาคู่กับบลูคโฮเค้กนั่นเองนะผมก็มาดูว่าเขาจะโชว์เทพขนาดไหนนะผมแต่ที่อยากดูมากกว่าก็คือ skill การเล่นยามาโตะของพี่ชิลินะผมก็มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ฝั่งนู้นก็มีเปโลสเปโลเหมือนกันนะผมแถมยังมีไคโดอีกต่างหากนะโหดซะด้วยนะผม ก็มาดูกันว่าจะรับมือไหวไหมนะผมทีมมิชิลิเนี่ยก็ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะมีโรเจอร์มีดอฟฟี่นะ ผมว่าน่าจะพอรับมือได้อยู่นะฝั่งนู้นก็สีเขียวสามตัวแล้วนะ จังหวะนี้เหมือนจะพุ่งไปน่าจะไปดึงธงกลางธงซีก่อนฮะอุ้ยหลบ skill เปโลเปโลมาสวยมากนะครับผม ถ้าโดนนี่คือตายแน่นอนนะไม่น่ารอดนะผม ดึงมาอย่างนี้สวยครับผมสามต่อสองแล้วนะฮะ ไคโดน่าจะทำอะไรไม่ได้เนี่ยแต่ว่าโรเจอร์มาแล้วนะผมรอ skill counter แต่ว่าอืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะดอฟฟี่มาช่วยนะหวังดีนะแต่ไม่เป็นไรนะผม ยังไงอุ้ยแต่ตีโรเจอร์โอ้โรเจอร์ร้องอะตอนนี้โอ้โหนิดเดียวโรเจอร์ใกล้ตายแล้ว โรเจอร์ชาร์จแต่ว่าอู้เร็วไปนะผมใจร้อนเกินนะแต่ว่าเรียบร้อยนะผม โรเจอร์ตายไปแล้วนะ มีเพื่อนมาช่วยนะผมแล้วก็ลูฟี่โอนิชิมะเออ skill ใส่นะฮะ ไม่เป็นไรผมไม่เท่าไหร่นะฮะยังไงยังไง perfect dodge มาหนึ่งทีฟาดหัวฟาดหัวฟาดหัวใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเรียบร้อยนะผม อ่าจังหวะนี้เหมือนธง ธงนู้นเนี่ยธงไคโดเนี่ยเหมือนจะวุ่นวายเอาเรื่องเลยอุ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้แคนดี้มาพร้อมกับเปลวเพลิงนะท่าแคนดี้ นี่ไงเป็นรถเป็นโรคใกล้ตายพอดีเรียบร้อยไปเลยนะฮะนี่ไงเคาน์เตอร์สวยมากครับผม แต่ว่าไคโดยืนธงยืนคุมธงขนาดนี้ก็ ง้างอุ้ยมันล้มไปก่อนเนี่ยไคโดไคโดยืนคุมธงขนาดนี้คือจะเอาจัดการมันยังไงนะผมตอนนี้ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะมาโนเนียธงนี้โดยเฉพาะเลยผม อาจจะเผลอปล่อยธงอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอเคโรเจอร์โรเจอร์ง้างแล้วอุ้ยโดนเคาน์เตอร์นะ เก็บเนื้อก่อนนะจังหวะนี้เก็บเนื้อไหมไม่เก็บเออแต่ว่าโอ้โหแรลลี่นะผมโดนแรลลี่เอ้าโดนแรลลี่แย่งเนื้อไปแล้วนะ ไคโดง้างมา perfect dodge สวยมากฮะจังหวะนี้ยังไงเออเอาเอาไม่ออกจากธงเอาไม่ออกจากธงเอ้ย สวยฮะจังหวะนี้ดึงธงแล้วแต่ว่าฟิโยนิชิมะมาเคาน์เตอร์ไปหมื่นสองนะผม perfect dodge อุ้ยนิดเดียวไม่ทันโอ้โหนิดเดียว โอ้อีกนิดเดียวจะ perfect dodge แล้วนะผมอู้เสียดายครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แต่ว่า เวลแปดหกนะผมไปลอสเปโลนะ ไม่ธรรมดานะผมอีกนิดเดียวพี่เขาจะหลบได้อยู่แล้วนะโอ้เสียดายนะเป็นผมผมหลบไม่ได้แล้วเรียบร้อยไปแล้วผม โอเคไม่เป็นไรมาดูนะผมว่าจะเป็นยังไงต่อนะตอนนี้เหมือนจะคุมธงนำอยู่นะผมเพื่อนเราก็เอาเรื่องอยู่นะทีมนู้นเนี่ยจะตายไปสามตัวแล้วนะผมเปโรสเปโลก็ใกล้ตายแล้วก็ตายไปแล้วนะ โอเครู้เหมือนจะดึงธงแล้วเคาน์เตอร์อุ้ยจังหวะนี้สวยจัดนะผมสวยมากครับสวยสวย โอเค มาช่วยเพื่อนก่อนนะจังหวะนี้สี่ต่อหนึ่งแล้วนะผมโอเด้งมาอืมไม่โดนแต่ว่าโดนบรูคนะผม skill โอเด้ง ฟิโยนิชิมะไม่โดนนะผม มายุ่งกับโรเจอร์ก่อนจังหวะนี้แต่ว่าอุ้ยโรเจอร์ช้านะผมแต่ไม่เป็นไรบูติดพอดีนะเลือดเกือบเต็มนะผมเรียบร้อยไปโรเจอร์ฟิโยนิชิมะเหรออุ้ยแต่ว่าโดนโอเด้งช่วยไม่ทันนะผมสิบวิสุดท้ายเท่านั้นผมอย่าให้โอเด้งดึงนะอุ้ยสวยนะผมสวยมากนะ ทีก็ชนะใสๆแล้วผมสี่ต่อหนึ่งนะผมสุดยอดนะผมโอเคครับน่าจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายูทูบเบอร์ทีมเราจะได้ เอ็ม วี พี ใครได้ฮะโอ้ได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วนะผมสุดยอดนะผมสุดยอดโอเคครับเป็นไงกันบ้างนะผมถ้าใครอยากติดตามพี่ชิลลี่เนี่ยก็สามารถติดตามได้เลยนะผมคลิกลิงก์ด้านล่างไว้เลยผมแปะลิงก์ให้แล้วนะฮะก็ฝากติดตามพี่เขาด้วยนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผมตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเนี่ยโปรดติดตามไว้ด้วยนะผมก็ใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยถ้าผมนี่ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ